มือเรา
อืม เด้อ นี่คือจัดงานบวชนะเนี่ย
มือแล้ว
อันนี้คือเมงได้พี่น้อง เมงของเฮา สีแห่มืออื่นจ้ะ เนี่ยเมง เมงนี่อันนี้คือ นาค ไปเข้านาคมาแล้วเรียบร้อย เนี่ย นาค บวชให้คุณพ่อทองใบสารขัน อันนี้คือหลาน มันเป็นท่ายามกลางคืนนะพี่น้อง
เออนอกเว้านำกันเออนอกกันกันนี่อ่อน
นี่คืองานบุญ
เว้าก็เว้าลงไป
อันนี้คือเบิ่งข้างนี้ เมงเป็นข้างนี้
มีแต่แล้วอยู่นี่ เพื่อสิแล้วแต่ละอันแอะอันนี้ มึงคือง่ายๆไปอะ
เบิ่งคือง่ายๆมีแล้วจักเถิดติ
เออ
งาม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  อันนี้คือพานบายสีสู่ขวัญสู่ขวัญนาคพรุ่งนี้เช้า
ง่าย
สู่ขวัญนาคพรุ่งนี้เชาจ้ะ
นั่ง้ทำนั่งทีนั่ง มีได้มาน่ะอันนี้ล่ะนี่
สวยงามมาก
เพื่อสิได้สับนี้นะ
นี่แหละพี่น้องเตรียมงานเสื้อสีได้นี่ เป็นซีบมือแล้วนี่ เตรียมงานนี่วันนี้
นั่งเอ๊ะซื่อๆก็นั่งไปจะเปิด
เสื้อสีได้นี่ อันนี้คือ ขันมะเบง
เบิ่งก็คือง่ายๆน่าสิแล้วไวๆนี่
ขันมะเบงจ้ะ ขันมะเบง
เอาเบิ่งขันน้ำมนต์ก็เอามาไว้
อันนี้คือผิดเลยเนี่ยนี่ ขวดนี่น้ำเอ็ดน้ำมนต์บะหรือเอ็ด
เทียนพี่เรือเกาะเทียนพี่เรือเกาะซื้อมันนะ
เทียนผิดเลย
กงเชียงฮะ
อันนั้นเทียนข้างหัวข้าคิงอันนี้
เทียน เทียนหอบหูรอบหูคาคิงมันบ่ อันนี้เทียนผิดเลยอันนี้
ห้องเทียนเผือใหญ่อันนี้นะ
เป็นเรียบบ้านเนี่ยนี่เส้นกงเหรอนี่
เทียนกง
ไอ้นี่เทียนกุ้งนี่
เทียนกง
แต่ว่าไอ้นั้นน่ะว่าเทียนเผือ
เทียนกงเทียนง่าได้พี่น้อง เทียนเทียนตั้งมะพร้าวอ่ะติ
เขามีซื่อมันอยู่
อันนี้คือคุณครูเอสผิดเหรืออันนี้นะคุณครูนี่
ดอกไม้สือแจกกันค่ะนั่นเดแจกกันนึ่งแล้ว
คุณครูกับเอสแจกกัน
ค่ะผู้แจกกันนึ่ง
แจกกันของเฮาก็มีข้าวสารเนี่ยพี่น้อง
เอาข้าวสารเสิร์ฟ
เป็น เอาข้าวสารเสิร์ฟแล้วกับปักดอกไม้จ้ะ เนี่ย อันนี้คุณครูเอสเด้นี่ คุณครู นั่งเห็นนั่งเอ็ดอยู่แต่ดนวะ
นั่นล่ะกันยังว่าเบิ่งก็คือง่ายๆเอ้ผุยจะมีแล้วได้จักเทื่อกันยังว่าเพื่อสิจับ
เห็นคุณครูนั่งเอ็ดอยู่แต่ดนได้นี่
อันนี้
ดอกไม้ก็ตัดเอาเองนี่
เออตัดตรงไม้เองตัดไม้
ตัดดอกไม้พร้อม ตัดเอ็ดสดๆเลยได้นี่ไม่ได้ ไม่ได้อันนั้นได้นี่ เป็นดอกไม้ตัดแต่ว่ามัน อันนั้นก็คือ พี่เหลืออันนี้นะเนี่ยเสือผ้าไก่มันปะ
อันนี้ผ้าไต
อันนี้
เออ
แนวครอบผ้าไต่จ้า
ชอบผ้าไต สามไต
โอ้ยเสือสีเหลียวเด้อพี่น้อง มันจะเหลียวง่ายๆเด้อเฮ็ดมาอยู่นี่
เก็บมาอยู่นี่
เปิดแล้วได้ล่ะ
เอาเปิดเราได้ละลูก
เปิดไว้เฮ้อแล้ว
เอามันก็เปิดบ่ได้ค่ะมันเอา
ไปแม่ไปแม่
ออกอยู่
อันนี้ก็คือ
มานับผู้เปิด
ไฟนี่จ้ะ
ยายแตนเป็นผู้เปิดยายแตนเมื่ออาบน้ำอยู่เดี๋ยวนี้เปิดไปแล้ว
อันนี้ก็คือมีกล้วยอ้อย
เปิดแล้ว
ส้มโอ
เออ
มีกล้วย มี
ว่ามีแฮง
เปิดทีมไม่หันไป
มีมะฮุ่งสุกพี่น้อง มีมะพร้าว มีส้ม มีส้มโอ ขาดแตงโมอย่างเดียว ขาดแตงโม อันนี้ก็คือมะหมี่ได้พี่น้อง มะหมี่จ้ะ มะหมี่ มะหมี่
ถ้าจะสิกินหยัง
กินตำมะฮุ่ง
กับหยัง
กับข้าว
เขาใส่น้ำปลาหลายเถอะดิโอ้เขาใส่ปลาน้ำตาลหลายเถอะดิ
เออเออ
อันอันอัน
อันนี้ก็
ก็
กิน
ทอดปลาน่ะเนี่ยได้จักจานแล้ว
อันนี้ก็คือ
แล้วว่าหัวจักเลย
มะขามหวาน อันนี้ก็คือกล้วย
เด้อได้จักจานแล้วบุ๊
อันนี้มะขามหวานได้พี่น้อง
แม่ปลายทอด
อันนี้ก็กล้วยกล้วย
ปลาอยู่มือ
กล้วย กล้วย อันนี้คือมะพร้าว
มาต้มค่ะ
มะพร้าวนี่ กล้วยสุกเด้อนี่พี่น้อง กล้วย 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 กล้วยสุก อันนี้กล้วยยังไม่สุก โอ้ย มาเขียบ มาเขียบ มาเขียบก็มี นี่ฉัดเงินฉัดทอง ฉัดเงินฉัดทอง อันนั้นคือนาคนะนาค <laughs> นาค นาคเพิ่งไป นาคตัวใหญ่ อันนั้นนาค นาคตัวใหญ่เพิ่งจะไปเข้านาค <laughs> นาคอุ้มแตงโมเด้พี่น้อง นาคนะอุ้มแตงโมเหมือนกันเด้นาคเนี่ย สะสมมานานแล้วเนาะ ทำยังไงได้ เออ สะสมมานานแล้วใครจะเอาออก นาคอุ้มแตงโม
ว่า สักพักนี่แหละมันออกไม่ได้กัน
รูปนาคก็หล่ออยู่เด้แต่ว่าตัวจริงนะอุ้มแตงโม เนี่ยกว่าสีเอสมาได้ป่านนี้เนาะพี่น้องเริ่มเอสมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คำพา ยี่สิบ เจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้าพุ่นเนาะ เริ่มเอสมานะพี่น้องกว่าสิได้มาซ้ำนี้ เนี่ย